ยังคงเป็นประเด็นดราม่าที่ช็อกใจแฟนๆ นายใบเฟิร์นกันหนักมากค่ะ หลังจากนายณภัทรได้ให้สัมภาษณ์ว่าได้เลิกกับใบเฟิร์นจริง แฟนๆ ก็ใจหายไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มาวันนี้ใบเฟิร์นก็ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่เลิกรากับนายณภัทร แฟนๆ ก็ใจสลายเสียใจไปพร้อมๆกับนายใบเฟิร์นเลยล่ะค่ะ ได้เชื่อเลยนะคะว่าแฟนๆ นายใบเฟิร์นไม่อยากให้ทั้งคู่เลิกกัน และยังพอมีหวังว่าสักวันหนึ่งเขาทั้งคู่จะกลับมารักกันอีกครั้ง แอดมินก็มองว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้อยู่นะคะ เพราะตอนนายให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา มีอยู่ช่วงหนึ่งในบทสัมภาษณ์และนักข่าวถามว่าความสัมพันธ์จะกลับมาเหมือนเดิมไหม ประมาณว่าเวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น และนายณภัทรก็ได้ตอบแบบนี้ค่ะ
ครับ
เวลามันจะช่วยอะไรให้แบบกลับมาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันมันมันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเป็นมันเป็นอะไรที่ตอบไม่ได้ตัวผมเองก็ตอบไม่ได้หรอกครับแต่ว่าวันนี้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องให้ space แก่กันและกัน
และล่าสุดคำสัมภาษณ์ของใบเฟิร์นก็มีประโยคที่คล้ายๆคำตอบของนายณภัทรเช่นกันค่ะ โดยนักข่าวถามประมาณว่าในอนาคตจะมีโอกาสกลับมาคบกันไหม และนี่คือคำตอบของใบเฟิร์นค่ะ
เอ่อในอนาคตเฟิร์นก็ไม่ไม่ทราบจริงๆเนาะแต่ในวันนี้มันก็เป็นเป็นแบบนี้อะค่ะ
ซึ่งถ้าอ้างอิงจากการสัมภาษณ์เมื่อครั้งเลิกกันกับแฟนเก่าอย่างท็อปจรณ ใบเฟิร์นก็เด็ดขาดมากค่ะตอนนั้น นักข่าวถามว่าถ้าเขามาง้อจะกลับไปคืนดีไหม ใบเฟิร์นก็ตอบแบบไม่คิดเลยนะคะว่าไม่กลับไปแล้ว
ถ้าเกิดเขามาง้อหรือว่าอะไรจะมีการแบบว่าพูดคุยกันเป็นจริงเป็นจังไหม
คุยได้ค่ะ แต่ว่าก็ก็
ไม่กลับไปสถานะเดิมแล้ว
ไม่ใช่ status เดิม
อืมมันจบด้วยกันไม่ดีหรือว่ายังไงครับ
อืม ไม่มีอะไรเลยคุยกันแล้วค่ะ คุยกันทุกอย่างเลย
ซึ่งถ้าเอามาเปรียบเทียบกันก็จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยค่ะว่า ตอนเลิกกับท็อปจรณยังไงก็ไม่กลับไปคืนดีแน่ แต่กลับกันตอนเลิกกับนายณภัทรตอบแบบประมาณว่าตอนนี้เลิกกันแต่อนาคตไม่แน่อาจจะกลับมาคบกันอีก นั่นหมายความว่าความเป็นไปได้ที่ทั้งคู่จะกลับมาคบกันก็พอมีหวังอยู่นะคะ และล่าสุดแอดมินก็ไปส่อง ไอ จี ของนายและใบเฟิร์นยังไม่มีใครคนใดคนหนึ่งลบรูปคู่ออกไปจาก ไอ จี ของกันและกันเลยค่ะ แต่ถ้าถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้ว ทั้งคู่จะไม่กลับไปคบกันอีก แอดมินเชื่อเลยนะคะว่าทั้งคู่ก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ และห่วงใยในฐานะเพื่อนคนหนึ่งได้เหมือนกันค่ะ